สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิก มาคำนวณสูตรใหม่เป็นสูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรง จับคู่ชุดได้4คู่ชุดนะครับปี2568คำนวณได้สดๆร้อนๆใครชอบสูตรใหม่ นะครับก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะสูตรมีวิธีทำให้ช่วงท้ายๆนะครับดูให้มันจบนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ <coughs> ใครชอบก็ พิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อ เป็น2สูตรนะครับ2สูตร จับคู่กัน2สูตรล่างจับคู่กัน <coughs> อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกัน นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลที่ผมนำมา ลงให้สมาชิกได้รับชมกันเนี่ยเพื่อให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไม่การันตีนะครับผมไม่การันตีว่ามันจะมาตามสูตรที่ผมคำนวณหรือเปล่า นะสมาชิกเป็นคนเอาสูตร ไปดูแล้วก็ไปพิจารณาเอา ถ้าเกิดพิจารณาดีแล้วว่ามันนะครับไม่ถูกตาต้องใจท่านก็มองผ่านแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไร นะครับ สูตรผมมีวิธีทำให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่า มาเขียนขึ้นมั่วๆแล้วไม่แจกสูตรไม่มีฮะช่องของผมนะครับ ทำตัวเลขมาแบบนี้ มาจากคู่ได้แบบนี้มันต้องมีที่ไปที่มาเท่านั้นนะช่องผมนะครับไม่มีบอก เขียนแบบนี้แล้วมาจากคู่แล้วไม่บอกสูตรไม่มีสูตรไม่ใช่ฮะนะครับฉะนั้นก็พิจารณาเอาเองอ่ะ มาดูฮะงวด แรกนะครับสูตรคู่ชุด2ตัวล่างสูตรใหม่ นะครับ หลัก10ได้2กับ3หลักหน่วยได้6กับ8จับคู่ฮะได้2 6 2 8 3 6 3 8 5 พนอก3 8 นะครับที่ชุดนี้ฮะ38ครับ ถูกงวดที่1ครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศประเทศไทยหนาวนะครับ อย่างเช่นที่ผมอยู่นี่ก็โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ทั้งลมทั้งหนาวไอ้หนาวไม่ว่าแต่ลมมาอีกตายเลยซวย นะครับร่างกายนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะที่ไหนหนาวก็ นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ บอกกล่าวกันก็ได้นะครับ ส่วนที่สกลนครแถวบ้านผมนี่ก็ หนาวจับจิตจับใจเลยทีเดียวนะครับ น้ำก็อาบมั่งไม่อาบมั่งนะอาบเฉพาะตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้ไปอาบนะสมาชิกนะมันไม่คุ้มกันนะครับ <laughs> มาตอนงวดที่2นะครับ งวดที่2สูตรที่1ได้6 7นะสูตรหลัก10ได้6 7หลักหน่วยล่างได้1กับ3จับคู่6 1 6 3 7 1 7 3พนอก6 1นะครับ ก็เข้าที่ <coughs> นี่ฮะชุดแรกเลยนะครับ <coughs> เป็นงวดที่2ครับ เอามาต่อกันงวดที่3ฮะ สูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรงนะครับสูตรใหม่ปี2568คิดคำนวณขึ้นมาให้สมาชิกได้รับชมกันใหม่ แต่ผมก็ใช้จริงนะชุดสรุปล่างประจำช่องแกทอนนักคำนวณผมสรุปไปให้แล้วลองไปย้อนดูฮะสอบเมื่อ2วันที่แล้วนะครับ ก็ผมก็ใช้จริงจากสูตรนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3หลัก10ล่าง2ตัวได้1กับ2นะหลักหน่วยล่าง2ตัวก็ได้1กับ3นะครับ จับคู่ฮะได้1 1 1 3 2 1 2 3ผู้ดอก2 1 <coughs> ก็เข้าที่ ชุดนี้ฮะ บางท่านบอกมันแม่นหลังหวยออกอีกแล้ว คำว่าแม่นหลังหวยออกนี้ นะครับ มันต้องแบบคล้ายๆว่าที่เขาเรียกแม่นหลังหวยออกเนี่ยตามคำนิยามที่ผมเข้าใจอันนี้คือตัวของผมนะครับ ก็คือหมายความว่ามันแม่นหลังหวยออกอีกแล้วก็คือ นะครับ แก้ไขตัวเลขนั่นเอง นะครับ คือแม่นหลังหวยออกก็คือแก้ไขตัวเลขก็คือหมายความว่า งวดที่สมมุติงวดที่ผ่านมาสูตรเนี้ย นะสูตรเนี้ยเป็นสูตรเก่าผมนะสมมุติเป็นสูตรเก่าผม งวดที่ผ่านมามันไม่ถูกสูตรนี้มันไม่ถูกแต่ผมยังลงสูตรเก่าเอาสูตรเก่ามาลงให้ แต่ตัวเลขเนี้ยผมมาเขียนขึ้นเอากระดาษแผ่นเก่าแต่ผมมาลบแล้วเขียนตัวเลขขึ้นใหม่ให้มันถูกอันนั้น คำนิยามของผมก็คือ มันแม่นหลังหวยออกแต่สำหรับสูตรนี้ผมบอกว่ามันเป็นสูตรใหม่คิดคำนวณขึ้นใหม่มันก็ย่อมถูก นะครับเข้าใจตรงกันกับผมนะครับถ้าใครเข้าใจตรงกันก็ไปกันได้ฮะ นะครับมันก็ย่อมแม่นเสมอเพราะมันเป็นสูตรใหม่คิดคำนวณขึ้นมาใหม่ นะถ้าเป็นสูตรเก่าแล้วไปเปลี่ยนตัวเลข ให้มันถูกอันเนี้ยเขาเรียกแม่นหลังหวยออกแล้วเขาก็เรียกว่าหลอกลวงสมาชิก ประมาณนั้นมีเยอะฮะในเพจ นะครับผมเห็นเยอะผมแคปไว้ ไปดูว่ามันแม่นจริงหรือเปล่าพอหลังหวยออกมามันก็เอาอันเก่านะแต่มัน ไปเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนเวลาเอาโพสต์เก่าแต่มาเปลี่ยนเอากระดาษแผ่นใหม่เข้าไปเปลี่ยนนะครับ อ่ะงวดต่อมาฮะอันนี้ผมชี้แจงให้สมาชิกอย่าเพิ่งรำคาญนะครับบอกสมาชิกให้เข้าใจ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผมแจกสูตรด้วยมีวิธีทำให้ด้วย หลัก10ล่างงวดที่ผ่านมาสูตรได้4กับ5หลักหน่วยได้1กับ3นะครับจากคู่ได้4 1 4 3 5 1 5 3พอดอก5 1ก็เข้าชุดนี้นะครับ เข้าชุดนี้5 1สูตรนี้เดี๋ยวผมจะนำไปลงให้หน้าเพจผมด้วยนะครับ นำไปลงให้หน้าเพจผมด้วย นะครับ51สูตรนี้บอกไว้ก่อนหน้าเพจเหมือนกันช่อง YouTube เหมือนกันว่ามันเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรก นะ สูตรเก่ามันหลุด ก็หาสูตรใหม่ปี 2568 มาลงให้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับสูตรทุกสูตรในช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณมีวิธีทำให้ไม่ต้องกลัวว่าเขียน เขาเรียกอะไรล่ะเขียนตัวเลขขึ้นมามั่วๆไม่มีฮะ ผมแจกสูตร ตลอด นะครับส่วนสูตรมันจะมาหรือไม่มาอันเนี้ยท่านต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ สูตรหลัก10ล่างมาดูกัน10ล่าง อันนี้หน่วยล่าง บางท่านบอก ดูแต่สูตรนะครับแต่แค่ไว้ ดูเฉยๆแต่ไม่รู้วิธีทำนะไม่รู้ว่าผมจะหลอกลวงอะไรหรือเปล่าท่านแคปสูตรเนี่ย ที่ผมวางตำแหน่ง เนี่ย mark เนี่ย mark ตัวที่จะบวกกันเนี่ย นะครับ mark ไว้แล้วก็ ลองไปทำย้อนดูว่าผมจะโกหกหรือเปล่า นะ <coughs> ผมมีวิธีทำให้นะครับ10ล่างอันนี้สูตรใหม่บอกไว้ก่อนเอา7บวก4ลงท้ายด้วยเลข1นะครับ1บวก5ลงท้ายเลข6นะครับ <coughs> 6บวก7ลงท้ายด้วยเลข3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ได้7 7บวก7ลงท้ายด้วยเลข4ตำแหน่งแรก10ล่าง10บวกเพิ่มไป1ได้เลข5 10ล่างได้4กับ5ฮะสูตรใหม่ ครับ สูตรหลักหน่วยฮะ3บวก0ลงท้ายเลข3 3บวก0ก็ได้3 3บวก0อีกก็ได้3 3บวก2ลงท้ายด้วยเลข5 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก6คงที่ นะครับลงท้ายเลข0นะตำแหน่งแรก0บวกเพิ่มไป2แต้ม ก็ได้เลข2หลักหน่วยล่างได้0กับ2ครับชุดสรุปไปย้อนดูมีฮะมีทั้ง มี น่าจะ 40 42 50 52นะน่าจะมีนะเฮ้ยไม่มีแต่42อ่ะมันไม่ได้แต้มผมนะ มันมี40 50 52มี3ชุดนะครับในสูตรนี้นะครับอ่ะ หลัก10ล่างเอ้ยหลัก10ล่างสูตรใหม่นะครับ4กับ5หลักหน่วยล่าง0กับ2จับคู่ฮะ ครับก็ได้40นะครับ40 42ครับ42 50 52ก็ผมก็ใช้จริงนั่นแหละ นะครับผมก็ทำสูตรให้ดูแล้วก็ใช้จริงใครไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่ 17/1 นะทับ67รอลุ้นกันผมเน้นไปที่ ครับ40 50แล้วก็52ได้แต้มผมนะครับ40แต้ม4 50แต้ม5 52แต้ม7ตามนี้เลย3ชุดนี้ผมเน้นขอให้สมาชิกเฮงๆปังๆทุกๆท่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ